เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Skyarena กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูทีมลง ดัน Awake คอนนะครับผม เลเวล 5 เนาะ แล้วก็ เป็นทีมที่แบบว่า สำหรับคนที่ ไม่มี 5 ดาวนะครับผมหรือว่าเปิด 5 ดาวไม่ได้เนี่ยก็ลงได้นะครับผม สำหรับอีฟิตมืดนะฮะ อันนี้สามารถฟิวชั่นได้อยู่แล้วครับผม ก็ rune ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใส่เนเมซิสเพื่อที่ว่า เวลาโดนตีแล้วจะเร่งเกรดตัวเองขึ้นมาลบ buff ให้เพื่อนได้นะครับ เนี่ยครับใส่ EX ประมาณนี้เลยครับผม rune ไม่สวยมาก แล้วก็มีวูฟน้ำครับผมวูฟน้ำเนี่ยเอามา เพิ่ม buff speed นะครับแล้วก็กันคิด้วยนะฮะใส่เป็น EX ครับผมนี่ ประมาณนี้เลยHP ก็บวกไปเยอะๆครับผม แล้วก็ข้าวเกิลครับ ข้าวเกิลก็เป็น EX แม่นยำเนาะจะได้ลบ buff ได้นะฮะ ส่วนค้อนเนี่ยผมยังทำอะไรไม่เต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่า มันจะผ่านแบบชัวร์ๆหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ นะเปิดมาอีฟิตก็ ไม่กระทืบแล้วฮะ คอนตายไปแล้ว วูฟเล่งเกตขึ้นมาฮะ วูฟใส่เป็น EX นะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้แบบ ลุกขึ้นมาฮิวเพื่อนได้รัวๆในตอนที่ มันไม่มี debuff ให้อีฟิตลบนะฮะ คาวเกิลก็ทำก่อแตกไปครับ เนี่ยกระทืบ โอเค เดี๋ยวเข้าไปถึงบอสแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราต้องตีเสาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่า เสาของเจ้าค้อนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ skip ไปเลย อ๋อเสาของค้อนเนี่ยเป็นการแจก debuff นะครับผม ทำให้ ไม่สามารถลบ debuff ได้ฮะ ถ้าเป็นมือใหม่ผมว่า แนะนำให้ตี เสาทางด้านขวาก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการ เพิ่ม buff ให้ค้อนเนาะ และทำให้ค้อนอ่ะ ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ งั้นก็เปลี่ยนมาตีเสาขวา แล้วค่อยบอสเลยนะฮะ โอเค แต่ว่าถ้าใครเล่นค้อนมืดเนี่ย สามารถตีไปที่บอสตรงๆได้เลยนะ เพราะว่า ค้อนมืดนะฮะ สามารถทำ อะไรล่ะ สามารถ ห้ามรับ buff ได้นะครับผม แต่ถ้าทำค้อนอื่นก็ให้ตีเสาขวาก่อนละกันนะครับ ไม่งั้น มันจะเป็นเรื่องใหญ่เนาะ เพราะว่าเสาขวามัน แจกทั้ง buff เกาะแล้วก็ buff ปีกนะครับผม ทำให้แบบ เราทำ ACC ไม่เข้านะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีม ลงชุดเกราะผีสิงเนาะ ผีหลอก <laughs> ผีหลอกสิงเกาะนะฮะ ประมาณนี้ครับผม เลเวล 5